สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่าน ในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว นะครับทุกๆท่านเลยครับ หลายๆคนสงสัยครับทำไมผมโชว์หน้านี้ ไม่ได้เป็นการโชว์อะไรมากมายนะครับแต่อยากให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมว่า คลิป short นะครับหรือคลิปที่เป็นแนวตั้งไม่เกินหนึ่งนาที นะครับหลายๆตรรกะ หลายๆอาจารย์ ก็ประเมินมาว่า หนึ่งแสนวิว ได้ห้าเหรียญ หนึ่งล้านวิวได้สิบเหรียญ ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นก็เดากันไปเรื่อยนะครับ ผมอยากจะให้พี่ๆได้เห็น หลังบ้านของผมเลยว่า คลิปที่มียอดวิวสูงๆเนี่ย นะครับ มันจะได้เยอะหรือได้น้อยจริงเหรอแล้วมันมีตรรกะ อะไรมารองรับจริงเหรอ อย่างเช่น หนึ่งพัน วิวต้องได้กี่เหรียญ หนึ่งพัน วิวได้เท่านู้นล้านวิวได้เท่านู้นได้เท่านี้ ผมยังไม่มีระดับถึงล้านวิวนะครับในคลิป short เพราะฉะนั้นผมให้ดูในระดับที่แสนวิวแล้วกัน นะครับคลิปนี้ออกไปอาจจะฉีกกฎฉีกแนว นะครับ อาจจะพอใจบ้างแล้วก็ไม่พอใจบ้างอันนี้ก็ แล้วแต่ ทุกคน แล้วแต่ความคิด แต่ผมอยากจะให้มองว่ามันไม่มีตรรกะใดๆเลยครับ ที่สามารถประเมินประมาณคาดคะเน เรื่องรายได้จากคลิปในแต่ละคลิป คลิปที่มียอดวิวสูงบางครั้งมันก็ไม่ได้เงินก็มี คลิปยอดวิวที่ไม่สูง ได้เงินสูงก็มี เพราะฉะนั้น นะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปถาม หลายๆหลากหลายกูรูหลากหลายอาจารย์ ถามว่า ไปคิดสูตรนี้มาได้ยังไง สูตรที่ YouTube เขาให้มานะครับมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เขา ประเมินประมาณให้เรา แต่ในตรงปัจจัยหลายอย่างตรงเนี้ยเราไม่สามารถรับรู้ได้ครับว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้าง ตอนนี้ผมให้พี่ๆดูตรงที่วิดีโอสั้น ผมจะกดเลือก คำว่าที่มียอดดูมากที่สุดครับ ในคลิป short หรือคลิปสั้น นะครับผมจะมาให้ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันดับแรก ที่ยอดวิวที่สูง นะครับแล้วเรามาดูรายได้ นะครับ เรามาดูรายได้กัน เพราะว่าในแต่ละคลิปเนี่ยมันเป็นคลิป short เหมือนกันครับแต่ความยาว หนึ่งเลยความยาวมันไม่เท่ากัน นะครับ หลายๆคลิป ความยาวห้าสิบวิ มี หนึ่งพัน วิว นะครับ ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนก็มี เช่นเดียวกันครับ ความยาว ห้าสิบ วิ หรือ ห้าสิบห้า วิ สี่แสนสองหมื่น อาจจะได้ไม่ถึงเหรียญก็มี แล้วเช่นเดียวกันครับความยาว สิบ วิ สิบห้า วิ สองแสน อาจจะได้ถึง ห้า เหรียญก็เป็นได้ ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆอย่าเพิ่ง ตัดสินใจเชื่อผมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ให้เห็นกับตา สิ่งที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยผมถ่ายมาจากในมือถือผมหลังบ้าน เรามาดูคลิปแรกครับ คลิปเลือดมันร้อนสิบล้อโมโห ยอดการดู สี่จุดสอง แสน นั่นก็คือ สี่แสนสองหมื่น วิว นะครับเรามากดดูกันเลยครับ คลิปนี้ กดคำว่าดูเพิ่มเติมครับ อ่าเรามาดูกันนะครับผมให้เห็น เห็นถึงเปลือกในกันเลยครับเพื่อจะได้ ไปเป็นแนวทางการพิจารณาตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อ นะครับ เรามาดูครับ ในคลิปคลิปนี้ได้ผู้ติดตามมาทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า Subscribe นะครับ นะเราคลิกเข้ามาดูอีกครับ ตั้งแต่เผยแพร่เห็นไหมครับ สี่ร้อย หกสิบห้า Subscribe นะครับ อ่าเรามาดูรายได้ครับ รายได้โดยประมาณคลิปนี้ ตั้งแต่เผยแพร่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เหรียญสหรัฐ หรือที่เราเรียกกันว่า สิบ เซนนะครับ ชัดเจนนะครับคลิปแรกผ่านไปครับ เรามาดูคลิปที่สองครับ สามจุดแสนวิว นะครับแมคโครยางแตกครับ นี่เราให้ดูในยอดปัจจุบันนะเราจะไม่รวมไปถึงอนาคตคลิปนี้อาจจะวิ่งเป็นล้านแล้วยอดเงินอาจจะเพิ่ม มันก็เป็นไปได้แต่ผมให้ดูณปัจจุบัน เราไปดูข้อมูลวิเคราะห์ครับ อ่าเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ได้มาสี่ร้อยกว่าๆนะครับแต่เราแต่เราตีไปเป็นสี่ร้อยถ้วนเอา นะครับยอดซับบวกมาสี่ร้อยกว่า นะครับอ่าเรามาดูคลิปนี้ครับผู้ติดตามได้มาห้าร้อยครับ ห้าร้อยสามสิบเอ็ดก็ตีว่าห้าร้อยเลยกลมๆนั่นแสดงว่าสองคลิปนี้ผมมีผู้ติดตาม จากสองคลิปนี้ เก้าร้อย นะครับตีแบบถ้วนๆเก้าร้อย นะครับแล้วก็ได้เงิน นะครับคลิปแรก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ครับ จดตามเลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับอ่ะเรามาดูคลิปนี้ครับ คลิปนี้รายได้ครับ ตั้งแต่เผยแพร่ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ครับ นั่นหมายถึงว่าสองคลิปนี้ ผมมีรายได้รวมอยู่ที่ ศูนย์จุด สอง สอง เหรียญ นั่นก็คือยี่สิบสองเซน อ่าเรามาดูคลิปที่สามครับ คลิปที่สาม สามจุดหนึ่ง แสนครับ อ่าผู้ติดตามสองคลิปแรกนะครับจดไว้ด้วยนะดูตามนะครับสี่ร้อย เราไม่นับตัวเลขอื่นนะเรานับตัวเลขถ้วนๆสี่ร้อยกับห้าร้อย นะครับ เรามาดูคลิปที่สามครับดูเพิ่มเติมครับ คลิปนี้ สามจุดแปด แสนวิว นะครับเออ สามจุดหนึ่ง แสนวิว นะครับผู้ติดตามบวกมาอีกสี่ร้อยครับ นะครับ อ่าผู้ติดตามมา มาอีกสี่ร้อยเงินได้ ศูนย์จุด สองสี่ ครับ นั่นหมายถึงว่าสามคลิปนี้รวมกันได้ สี่ สี่สิบเซน นะครับหรือ ศูนย์จุด สี่หก นะครับ สังเกตไหมครับ คลิปนี้ยอดวิว สามแสนหนึ่ง เองครับ แต่รายได้สูงกว่ายอดวิวที่ผ่านมา เห็นไหมครับมันไม่มีตรรกะอะไร จะมาวัดได้เลยครับ อ่าต่อไปมาดูคลิปต่อไปครับ คลิปเลขสิบสามเลขผีครับ สองจุดเก้า แสนครับ อ่า สองจุดเก้า แสนไปดูข้อมูลวิเคราะห์ครับ นะครับ กดดูข้อมูลวิเคราะห์นะครับ สองจุดเก้า แสนนะครับ ผู้ติดตามคลิปนี้ ได้บวกมาอีกเจ็ดร้อยทุกคน เจ็ดศูนย์ศูนย์คนนี่เราตีถ้วนๆนะครับแล้วมาดูได้เงินครับได้เงิน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นั่นแสดงว่าสี่คลิปที่ผ่านมาผมมีทั้งหมดเดี๋ยวจะรวมให้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์จุดห้า เจ็ด นั่นหมายถึงว่า ถ้าพูดก็ ห้าเซนกว่าๆนะครับยังไม่ถึงเหรียญ แต่ผมกำผู้ติดตามมาแล้วคลิปแรกสี่ร้อยนี่เราตีถ้วนๆนะคลิปที่สอง ห้าร้อยเป็นเก้าร้อยคลิปที่สาม สี่ร้อยเป็น หนึ่งพันสามร้อย และคลิปที่สี่ เจ็ดร้อยเป็น สองพัน นั่นหมายถึงว่า สี่คลิปนี้ผมได้ผู้ติดตามมา สองพัน นะครับ และมาดู อันดับที่ห้าอันดับสุดท้ายเลยครับที่ผมจะยกตัวอย่างให้ดู โลงหัวหมูครับยอด การดู สองจุดเก้า แสนนะครับไปดูข้อมูลวิเคราะห์ครับ คลิปนี้ สองจุดเก้า แสนนะทุกคน ผู้ติดตามบวกมาสองร้อยสิบห้าแต่เราตีถ้วนๆไปเป็นสองร้อยครับ นั่นแสดงว่าห้าคลิปนี้ผมมีผู้ติดตาม สองพันสองร้อย ครับ สองพันสองร้อย คนติดตาม แล้วเรามาดูรายได้จากคลิปนี้ครับ ห้าเหรียญกว่าเลยทุกคน ห้าจุดสามสอง เหรียญ เพราะฉะนั้นแล้วโดยรวมห้าคลิปเนี่ย ทำเงินให้ผมโดยประมาณนะ หกเหรียญกว่าทุกคน ถ้าเราสังเกตเห็นไหมครับแต่ละยอดวิวสูงๆทั้งนั้น นะครับ บางคลิปก็ได้สูงบางคลิปก็ได้ต่ำ มันไม่ใช่ว่ายอดวิวสูงแล้วจะได้เงินสูงเสมอไป ไม่ใช่ว่าคลิปวิดีโอความยาว ในคลิป short นะเราพูดในคลิป short นะครับทำความเข้าใจในคลิป short นะ ไม่ใช่ว่าสิบวิจะได้มากหรือได้น้อย หรือห้าสิบวิจะได้มากหรือได้น้อยมันไม่มีตรรกะอะไรมารองรับ เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่การคาดเดาคาดคะเนกันไปเอาเอง แต่คนที่รู้ดีที่สุด ก็คือเจ้าของช่อง ได้เท่าไหร่อะไรยังไง เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆเพื่อนๆครับ ในการฟังอะไรมาก็แล้วแต่ หนึ่ง เราต้องเห็นเป็นรูปธรรม เราต้องเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงและสามารถทดสอบได้จริง แต่นี่ผมทำมาผมให้ดูผมให้ดูนะครับนี่ผมให้ดูแค่อันดับนะ ที่เหลือนี่เยอะแยะมากมายครับหลักแสนก็เยอะหลักหมื่นก็เยอะครับ แต่เชื่อไหมครับ คลิปเวลาเท่ากัน ยอดวิวใกล้เคียงกัน หรือเกือบจะเท่ากันเลย มันก็ไม่ได้เท่ากันนะครับไม่ว่ายอดเหรียญหรือยอดติดตาม เพราะฉะนั้นครับไม่มีตรรกะอะไรมารองรับ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบก็น่าจะรู้ว่าเจตนาผม มันคืออะไร หลายๆคนพูดไปเรื่อยเลยครับคลิปแสนได้เท่านี้คลิปล้านได้เท่านี้ ผมขอถามหนึ่งคำเถอะ เคยมีเหรอคลิปแสนกับคลิปล้านกับเขาเหมือนผมนี่ผมไม่กล้าพูดครับ ว่าคลิป short หนึ่งล้านได้กี่บาท เพราะอะไรครับเพราะผมยังไม่มีคลิปละล้าน เมื่อไหร่มีคลิปละล้านเดี๋ยวผมจะมาบอก แต่ตอนนี้เอาหลักแสนไปดูก่อนแล้วกัน พูดกันง่ายๆได้ใจความ สำหรับช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้ว ให้ดูให้เห็นจะๆกันไปเลย ห้าอันดับยอดวิวที่สูงที่สุดในช่องพ่อเบิ้ลบัวแก้วในคลิป short เราไม่ได้พูดถึงคลิปยาวนะครับ เราพูดถึงคลิป short ณวันนี้ เข้าใจตรงกันนะทุกคนเพราะฉะนั้นครับในเมื่อเราคาดเดาไม่ได้ว่า คลิปเรามันจะมีคนดูหรือไม่มีคนดู เรามีหน้าที่ผลิตก็ผลิตไปครับ ผู้รับชมเขาตัดสินใจดูเอาเองนะครับว่าคลิปไหนเขาอยากจะดูดูแล้วดูอีกหรือดูยังไงมันก็เรื่องของเขาแล้วครับเรามีหน้าที่ผลิตก็ทำไป ง่ายๆนะครับไม่ต้องสงสัยเลยครับ เห็นกันจะๆแล้วกัน โอเคนะทุกคนนะ หวังว่าคงไม่ดราม่ากับผมอีกนะผมเปิดให้ดูขนาดนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องมาดราม่ากับผมอีกนะครับว่า YouTube ก็ไม่ให้ดูหลังบ้าน ไอ้นั่นก็แล้วแต่คิดครับแต่สำหรับผมผมอาจจะซีกับ YouTube ก็ได้ครับ ที่ผมสามารถให้ดูหลังบ้านได้แบบนี้ โอเคนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน นะครับว่าผมจะมาอะไรอีกนะครับงดดราม่าก็พอละ ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ย่างเข้ามา สี่หมื่น กว่าจะ subscribe แล้ว นะครับยังไม่วางเป้าหมายเลยสำหรับปีนี้ก็ รอดูครับว่าผมจะมีเป้าหมายอะไรใหม่ๆนะครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ